สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับ ไม่รู้ว่าพี่แว่นจะแยกคลิปทำส้นตีนทำไม <laughs> ก็แยกไปงั้นแหละ ไอคลิปไอ episode ที่แล้วเป็น Otamendi บวกเจ็ดนะ ซึ่งบอกไว้เลยว่า มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ยาก นะ คีรอสบอกว่างั้นงั้นแหละฟุกนะ ถ้ามันจะติดเนี่ยให้ดูหน้าก่อน Otamendi ครับ นี่ครับ ความสำเร็จปานกลางบวกแปด จะเป็นบวกแปดแรกของพี่แว่นหรือเปล่า เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยตีบวกแปดติดเลยฮะ ที่ใช้ใน ไอ ดี แมนซีเนี่ย ซื้อต่ำบวกนอกมาทั้งนั้น ยังสูตรเดิมครับ สิบครั้งชนกันแล้วก็กดจนเมาส์หายนะฮะ ก็ชิวๆนะฮะ Otamendi เอ่อพี่แว่นยังตามหาบวกแปดตัวแรกนะ step พี่แว่นเนี่ยจะไม่มีการตีล่อใดๆทั้งสิ้น นะฮะ มีข่าวใช่ไหม มีข่าวใช่ไหม ชื่อเต็มว่าอะไรวะ N N นำหน้านี่จะนายแล้วกันนายนาย Otamendi นะฮะ ก็เป็นผู้ชาย นะครับผม บวกแปดตัวแรกจะเป็น ซี บี ตัวนี้หรือเปล่าครับ จะเสียใจมากถ้าตีติดบวกแปดแล้วแม่งไปแมนยูนะ แต่ข่าวอะกระจอกข่าวเขาบอกว่ามาแมนซีนะอ่ะชนสิบครั้งแล้วก็พอสิบแล้วเอาเมาส์จิ้มจนเมาส์หายแล้ว หนึ่งครับ สองฮะ สามครับทีรอสอย่าเดินมานะสี่ครับแม่งจะเดินมาดูห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ แล้วก็สิบครับกดรอเมาส์หายครับ พี่แว่นจะปล่อยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่พี่แว่นเพราะว่าบวกแปดตัวแรกของพี่แว่น มันจะมาก็ตัวนี้แหละคือบอกไว้เลย Otamendi บวกแปด มา ว้าว
ไอ้นี่ติดเลย ตัวแรก
เย้ตัวแรก ตัวแรกตัวแรกโอ้โห
สุดยอดว่ะ
สูตรนี้จะเป็นที่ก้าวควันอีกนะ
ถือว่าเมื่อกี้
เฮ้ยน้ำตาไหลเลยตัวจริงๆ โอ้ย ตัวแรก
ร้อยสี่
โอ้สแตทร้อยสี่ สุดยอดสุดยอด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับคลิปนี้เป็นคลิปที่มันมีความสุขจริงๆนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Otamendi มันอยู่แมนซีแล้วเหรอพี่